น้ำใบเตยค่ะ เติมไปค่ะ
เดี๋ยวตักลงไปสองช้อนค่ะ
สองไปสองช้อน ตักลงไปสองช้อน
โอเคค่ะ ขยำไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขยำไปเลยลูก ขยำไปเลยค่ะ ขยำเล่นไปเลยค่ะ ขยำไปเลย ขยำไปเลย โอเค
แบบนี้ค่ะ เทเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ
อ่ะ
แป้งมันค่ะนี่ค่ะ ฟักทองค่ะ
เพราะว่า สามชั่วโมงมันมีค่าย้ายทั้งทุกวันเราก็มีค่าย้าย
นี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ส่งไปเลยค่ะ ไม่ข้าวเหนียวค่ะนี่เป็นข้าวเหนียวค่ะ ส่งไปเลยค่ะ
ไปตำๆหน่อยค่ะ
ใช้แผ่นใช่ไหม
สามช้อน อีกช้อนหนึ่งโอเคค่ะ พอก่อน โอเคค่ะ แป้งนั่นค่ะ แป้งหนึ่งช้อน บอกเพื่อนๆด้วยค่ะ
แป้งมันค่ะ
นิดเดียวค่ะ โอเค อุ้ย
ดื่ม
น้องใจเย็นๆสิคะ อ่ะ
น้ำมันชันค่ะ ไปเลยค่ะ
อีกช้อนหนึ่งค่ะ โอเค มาค่ะ
ไม่หยิบง่ายสิสีมือไม่หยิบง่าย
ใช่ค่ะ
ไปทำดีกว่า ให้ไม่ทำ
ทำไปเลยค่ะ อัดคลิปอยู่ค่ะ อัดไปเลยค่ะ
พอบ้านมีวิธีอัดคิม
ไม่เป็นไรค่ะ ขยำไปเลยลูก ขยำไป เดี๋ยวแม่ใส่แป้งเพิ่ม ขยำไปเลยค่ะ ขยำไปเลย
ใช้แป้งเพิ่มมันหน่อยค่ะ
ขยำ ค่ะ
อัญชันค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ไอ้ค่ะเพื่อนๆเป็นดอกเอซี่เลยค่ะ
โอเค
นี่สีเหลืองค่ะ นี่สีเหลือง
ไหน
สีเหลือง
สีเหลือง โอเค
สีเขียวนะ
เดี๋ยว
ดอกสีเขียวนะคะ
อืม